สบายดีสบายดีเอฟซีมินิมาคนหนึ่งมาคนติดไทยบรรยากาศดีห้องข้าวประดับประดินบ้านปลาไหลเฮานะทนกำลังลงมาหลายเดี๋ยวนี้นะเปิดบรรยากาศห้องกำลังลังหลยลงมาว้าวรังรังเน๊ะไปมาผู้กูมีผักข้าวเน๊ะ ตักหลังเจ๊บรรยากาศคนกำลังลังไหลลงมาไม่นีะเป็นมู่มือใหญ่ไม่เอย้ยตักบาทยญาติน่ำบุญห่อข้าวประทับประดินเพื่อนสองลงมาสองเพื่อนสามมาสามมาจินมาลงมาวัด ไล่เด้อจังนไดกดกดเด้อนี่คอยติดตามไปเรื่อยๆนะ

ไลก่กระพบเพชรนี่แหละศิลวัฒน์หม่หมวดคุณยาคุณหญิงเมนูเอ้ยทา่ครับเอ้ยทานทายสิบบาทเนอ

บรรยากาบุญฮ่อเขา้าปัตรปดินบ้านปลาไหลคนกำลังมันร้ายในบ้านนี่ play <laughs>